อ้าวสามสาวสไปซี่เฮ้ยเป็นหยัง น้ำบักจับกอเสือวะ <laughs> เฮ้ย น้องกินไปไปซอยแล้วไปซอยแล้ว <laughs> เป็นหยังน่ะเป็นหยังออกได้แล้ว น้ำบักจับติดเสือ
มา
ถ้าเธอรู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บอเขาเลิกว่าได้กับคนมันฮักหัวใจ ไปแล้ว
ความหักมันคนสิมีสองคนเท่านั้น
เธอกับเขา
เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้เธอสิให้
ให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัง
ถ้าเธอรู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ เดียเดียเดีย เดีย
เดี๋ยว
ถ้าเธอรู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
เธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
บ่เฮาเลิกบ่ได้กะคนมันห่างหัวใจไปแล้ว
ความหักมันคือจะมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาที่ห่างกันฉันยอมบ่ได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังใดกะหัวใจมันหัก
เสียงพอสามคำเสียงพอสามคำ
Okay.